สนับสนุนโดยบริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
สวัสดีค่ะ พบกับนินิดาวันอัศวทวีโชคใน Eyes on China News ค่ะ 大家好，这里是 T N N 二十四和新华社共同推出的《放眼中国》。เริ่มต้นกันวันนี้นะคะนิจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของเด็กสาวคนหนึ่งนะคะ ที่ถูกเพื่อนชายของเธอจุดไฟเผาค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในคดีดังของจีน และตอนนี้นะคะ เรื่องราวนี้ก็ได้ดำเนินมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วล่ะค่ะ
这漫长过程的源头要
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ โจเหยียน เด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี ในเมืองเหอเฝยคนหนึ่ง ได้ถูกนายเถาหรู่คุณ เพื่อนนักเรียนชายชั้นเดียวกันที่เคยคบหากัน แต่ต่อมานั้นฝ่ายหญิงอยากเลิกนะคะ ทำให้ฝ่ายชายเกิดโทสะ จุดไฟแช็กใส่ขวดน้ำมัน แล้วก็พ่นใส่หน้าฝ่ายหญิงค่ะ ทำให้ทั้งใบหน้าและร่างกายของเธอนั้นได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก โดยบาดแผลนะคะ คิดเป็นร้อยละ สามสิบ ของร่างกาย อีกทั้งฝ่ายชายก็เป็นลูกของข้าราชการผู้ใหญ่ในเมืองดังกล่าว คดีนี้จึงกลายเป็นคดีที่ชาวจีนทั้งประเทศให้ความสนใจเป็นอย่างมากค่ะ และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะคะคำตัดสินขั้นสุดท้ายก็ได้ออกมาแล้ว ว่าให้ครอบครัวของฝ่ายชายชดใช้เงินประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนหยวนให้กับฝ่ายหญิงโดยเมื่อ ห้า เดือนก่อนหน้านี้นะคะ ศาลได้ตัดสินให้ครอบครัวฝ่ายชายนั้น ชดใช้เงินเป็นจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นหยวนให้กับฝ่ายหญิง แต่ทั้งสองฝ่ายได้ทำเรื่องอุทธรณ์ และในการตัดสินครั้งล่าสุดนี้ ศาลได้ให้ครอบครัวของนายเถาชดใช้เงินเป็นจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนหยวนให้กับผู้เสียหายทั้งหมดภายในเวลา สิบ วันค่ะ ทั้งนี้หลังจากเกิดคดีสะเทือนขวัญดังกล่าวได้ประมาณ แปด เดือนนะคะ เมื่อวันที่ สิบ เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศาลก็ได้ตัดสินจำคุกนายเถาหรู่คุณเป็นเวลา สิบสอง ปีกับอีกหนึ่งเดือนค่ะ ในที่สุดคดีนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าขณะนี้นะคะ โจเหยียนเด็กสาวผู้เป็นเหยื่อของคดีนี้นะคะ ก็ได้มีสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทาง Eyes on China News ของเรานะคะ ก็ขอร่วมเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะ เราจะไปติดตามเรื่องราวความเคลื่อนไหวของโครงการวิจัยคลื่นความโน้มถ่วงเทียนฉินของจีนกันค่ะ ตอนนี้ประเทศจีนเริ่มสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำหรับโครงการวิจัยคลื่นความโน้มถ่วงเทียนฉินในจูไห่เมืองชายฝั่งทะเลทางตอนใต้แล้วล่ะค่ะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยซุนยัตเซนผู้ริเริ่มโครงการดังกล่าวนะคะ ก็ได้จัดพิธีวางศิลาฤกษ์สำหรับอาคารวิจัยขนาด สามหมื่น ตารางเมตร ห้องปฏิบัติการที่เงียบพิเศษขนาด หนึ่งหมื่น ตารางเมตร และสถานีสังเกตการณ์ขนาด ห้าพัน ตารางเมตร ในวิทยาเขตจูไห่ด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ มหาวิทยาลัยก็อยู่ในระหว่างการสรรหาพนักงานวิจัยสำหรับโปรแกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ซึ่งควบคุมโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ชาวจีน ทางด้านคณบดีแห่งสถาบันดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์อวกาศของมหาวิทยาลัยได้กล่าวว่า ด้วยค่าใช้จ่ายประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านหยวน หรือราว แปดหมื่น ล้านบาทนะคะ จะทำให้ขั้นตอนในการดำเนินงานของโครงการเทียนฉิน ถูกแบ่งออกเป็น สี่ ขั้นตอน ซึ่งจะใช้เวลา สิบห้าถึงยี่สิบ ปี โดยท้ายที่สุดก็จะดำเนินการเปิดตัวดาวเทียมวงโคจรระดับสูงจำนวน สาม ดวง เพื่อใช้ในการตรวจสอบคลื่นค่ะ หลังจากที่ได้มีการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ได้กระตุ้นให้นักวิทยาศาสตร์จากทั่วโลกนั้นเร่งพัฒนาโครงการของตนในเรื่องนี้ด้วยค่ะ แล้วกลับมาพบกับนินิดาวันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำโครงการแกรนด์คาแนลดอนเมืองค่ะ每周一到周五同一时间进行收看 T N N 二十四和新华社共同推出的《放眼中国》。今天到此结束，谢谢观看。แล้วกลับมาจับตาทุกเรื่องราวแดนมังกรได้ใหม่ใน Eyes on China News นะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ